โอกาสได้ไปกราบท่านนะคะ ก็เรียนเชิญ แต่โชว์นี้ค่ะ มอบเป็นพิเศษให้กับพี่น้องทุกท่าน ขอให้ ความรักความศรัทธาของเรานะคะจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสุข ขอให้มีแต่ความรักจำไว้ว่าความรักเอาชนะได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับโชว์นี้ค่ะ คู่ครองค่ะ สวัสดีค่ะ
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยล่างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คงอยู่ แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลายความหักสองลงได้ มันดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดหยัง ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่สมใจ ให้ครองท่าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ สวัสดี ท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็พบผลงานเพลงช้าๆสักช่วงแล้วกันนะครับ บ่มีหยังมาพังทลายความหักสองลงได้มันดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเดิม หักที่แลกด้วยแหกกองฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่ได้คิดหยัง ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบอกคลาจำต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นหยัง คือบ่สนใจ ให้ความท่าอีกกี่พันปี อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ยังรอเธอ
ไอ้ทศพล
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกับโชว์ต่อไปกันเลยครับผม
ซิงเกิลนี้นะฮะ
ฟังกันต่อเลยนะคะกับผลงานของคุณเดือนเพ็ญอาสยาม เมื่อไหร่จะพอ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไงเธอก็ลืมก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มีจึงได้แต่ภาวนาให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนีเพราะยังมีหวังใน ใจ เมื่อเธอพอ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ รอให้เต็มที่เคยมีคนโน้นคนนี้สร้าง สบายเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบเพราะน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ รับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกลาฉันก็ไม่ว่า เมื่อเธอไม่พอสักที เมื่อเธอพอฉันก็อ้วนอยู่อย่างนี้ รอให้เต็มที่
ไม่บอกก็รู้
ไม่มีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันก็อ้วนอยู่อย่างนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบเพราะน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ รับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกลาฉันก็ไม่ว่า เมื่อเธอพอ จะรออยู่ตรงนี้ ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือคือกำลังใจมอบให้กับนักร้องและแดนเซอร์นะคะ
ครับผม
ฟังกันต่อเลยนะกับนักร้องชายกระเป๋าสมปอง
สวัสดีครับสวัสดีรอบ กระเป๋าสมปองครับ ชื่นชอบผมมือตามได้ เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรัก ส่งเธอหนักหนักเธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงิน100 บาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา บัตรประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาวแถมงามโสภา บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงที่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า มาคืนสม ปอง มีใครลืมกระเป๋าไว้แถวนี้ไหมครับ อย่าลืมกันนะครับผม ผลงานเพลงจากพี่จ่อยไมค์ทองคำนะครับผม รอบหนึ่ง บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา มีจดหมายชายบอกเลิกรามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงที่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า มาคืนสม ปอง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือทุกเสียงเลยนะครับผมไปรับชมกับบทเพลงต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ จะสักกี่ปี ให้รอพี่ก็รอได้ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครองเพราะความรักที่คอยมา ปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสารโปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใยมีต่อกันเพราะความรักที่คงมั่นไม่พลันไม่แปรแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ จะหลับตานอนข้างใน ยังส่งใจไปหา ทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจยังล้นข้ามปี เธอจะเธอฟังให้ รักที่มีให้เธอผู้ เดียวจะสักกี่ปี ให้รอตรง รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสารโปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใยมีต่อกัน เพราะความรักที่คอยเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง สุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนข้างใน ยังส่งใจไปหา ทุกที รักเธอ ไม่คลายสุดหัวใจ ยอมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ รักที่มีให้เธอผู้เดียวจะสักกี่ปีจะรอพี่จนหมดลมจะรอความรักมาชื่นชมรอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียวไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยวรักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยวรักคนเดียว น้องจึงต้องรอ ขอบคุณค่ะ
พบกับนักร้องชนะเลิศ เงาเสียงใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ไมค์ทองคำนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่1ของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเราค่ะ กับน้องกิฟต์นะคะ พิญญดา พวงรักฝากลม
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า
อีก2โชว์นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะ
แต่วาสนา ของเราช่างมืดดำ มองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยำสนธยา เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพา น้ำตาเอ่อท่วมใจ โอ้ ความรัก ยากนักจะห้ามใจได้ ลมหนาวโชยยิ่งวันไหว บาดดวงใจ เหมือนใครมากรีดสวง เดือนยังอยู่ฟ้า อีกนานแต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจะ บอกคนหลอกลวง ว่า ขาดตัวสัญญา มา กับลม
ทวงรักฝากลมนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับลูกหลาน มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาด้วยนะคะ น้องกิฟต์นะคะจากรายการจันทร์พันดาวด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ มาพบกับนักร้องคุณภาพของเราอีกท่านหนึ่งนะคะกับ น้องนัทของเราจากโรงเรียนพนมทวนชินุปถัมภ์นะคะกับบทเพลงนี้ค่ะ กราบเท้าย่าโมเชิญค่ะ นักร้องเราล้วนแล้วแต่เป็นนักร้องประกวดดังๆทั้งสิ้นนะคะ ใครที่ search เข้าไปใน YouTube นะคะ จะเห็นน้องๆเหล่านี้ เป็นนักร้องที่สร้างความฝันให้กับตัวเองทุกท่านเช่นเดียวกับน้องนัทเช่นเดียวกัน ตอนนี้ไปเป็นนิสิต ของมหาวิทยาลัยในกรุงเทพแล้วนะคะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม ที่ เติบโต เพราะพร แม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินทิ้งอีสานจากมิตรวงวานบ้าน เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้แลนมากราบย่าแล้วความหวังเริดแล้วไปสิ้นสุขหน้าจูบ ยาตน คุณย่า โม เหมือนดังร่มโพธิ์พงา คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชน ได้ไหว้ใครบน ได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทหน้าโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป ก็ยัง จะอยู่อีสาน เป็นหลานยา
กราบเท้าย่าโมนะคะเป็นเพลง หวานๆซึ้งๆเพราะๆนะคะมอบเป็นกำนันให้กับ พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป ก็ยัง จะอยู่อีสาน เป็นหลานยา
เสียงปรบมือคือกำลังใจที่ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณแดนเซอร์สวยๆของเราด้วยนะคะอ่ะก่อนที่เราจะพบกับโชว์ต่อไป สี่ชุดมันก็สวยดีเนาะ ไม่เคยสักวันหนึ่งหนูอยากจะแบบว่ามีโอกาสนั่งไปนั่งดูบ้างอยากจะดูตัวเองเล่นว่ามันเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะแต่ก่อนที่จะไปพบนักร้องศิลปินรับเชิญนะคะ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้นี้มีผู้เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะคะกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดิฉันเสี่ยงศักดิ์อธิษฐานเลยว่าถ้า กระเป๋าสตางค์ใบนี้เป็นของผู้ชายท่านใดผู้ชายท่านนั้นเมื่อมารับคืนแล้วต้องโดนจุมพิษ
แฮ
หนึ่งครั้ง
โอ้โห
เอ๊ะไม่
จะคุ้มไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ มีใครทำกระเป๋าสตางค์หายไหมคะ ช่วยเช็คหน่อยค่ะ ในนี้ขออนุญาตเปิดดูนะคะ
มีตังอยู่กี่แสนนะ
ดูก่อน จันบีคะ
ครับ
ตังไม่ค่อยมี แต่มีถุงยาง5 อัน
เดี๋ยว อะไรขนาดนั้น พกอะไรทีละ5 อันเชียว
ถึงว่าน่ะสิเป็นของใครเดี๋ยวมารับคืนได้นะคะไม่รู้ว่าเป็นของใครมีของใครไหมคะถ้าไม่มีดิฉันขอลิฟต์นะคะ นับหนึ่ง นับสอง เขียนรู้สึกว่าจะเขียนไว้ว่าทรงยศหรือ
ได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาต
มีการจะ
อ้าวของพี่เสื้อเหลืองเหรอมาแล้วนะ
ดูนิดนึงนะคะ
เอาแล้วกูว่าแล้ว
เอาแล้ว
เนื้องอก
อ๋อ คุณทรงวุฒิโพสีค่ะ
ผู้โชคดีได้รับกระเป๋าสตางค์ตัวเองคืนนะคะ
จ้ะมารับได้เลยนะคะ
มีถุงยาง5 อันด้วย
มี
ไม่ได้ใส่กันเอดนะ
เฮ้ย
กันอะไรจ๊ะ
กันหลวม
อ้าว
เดี๋ยวของพี่จริงใช่ไหมเนี่ย เอาแล้วนะ
มาได้ยังไงอ่ะ
บุพเพอารวาส
แน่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  ทำตาหวานช่ำ จ้องมองล่วงลาม คิดจะมาอำเชียวแหละ
เอาแล้วเว้ย
ทำมือทำมาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาคืนไหมคะ มันมาอยู่ที่อาจารย์เจ๊กได้ไงอ่ะ ไปทำหล่นไว้ตรงไหนคะ
ทีแรกก็จะมาเอาคืนนี่แหละเพราะรู้ว่าต้องรับผิดชอบอาจารย์เจ๊กจะไม่เอาแล้ว
ไปทำหล่นไว้ตรงไหน ชื่ออะไรนะคะ เรามาคุยกันก่อนสามีชื่ออะไรนะคะ ทรงวุฒิ
โอ้โห
ถ้ากู จันบีค่ะ
ฮะ
ถ้าหัวหน้าถามอีกทีหนึ่ง หัวหน้าต้องโดนต่อยแน่ๆ
ดูจากลักษณะแล้วครับหัวหน้า
แต่ถึงจะโดนต่อย
อ่าฮะ
หัวหน้าก็ไม่กลัว
ทำไมครับ
อยากจะบอกทรงวุฒิว่า
บอกว่า
ทรงวุฒิจ๋า
ครับ
ให้ทรงวุฒิไปเปลี่ยนชื่อ
ส่งเปลี่ยนเป็นอะไร
เพราะดูรูปร่างของทรงวุฒิแล้วเนี่ย
ครับผม
ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนี้จะดีมาก
ชื่ออะไรครับ
เพราะผัวของหัวหน้าทุกคน
จ้า
ชื่อนี้หมดเลย
ชื่ออะไร
ทีละพัน
ฮะ ทีละพัน
ทีละพัน
ทีละพันโอ้โห
อยากเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน งั้นเปลี่ยนอีกทีทีละ2,000
ทีละโอ้โห
เอาไหมเอาวะ
แต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะไม่ใช่ทีละ2,000
ทำไม
น่าจะทีเดียวหลับหรือเปล่า
เก็บไว้ดีๆนะคะขอให้เราเป็นคู่กันตลอดไปขอให้มีความสุขมากๆรักมากเช่นกัน เดี๋ยวไปกินนมจากเต้า
พี่เขาชื่ออะไรนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ทีละ 2,000
พี่ทีละ2,000ครับถามคำหนึ่งได้ไหม
จ้ะ
ค้าหรือเสพ
ไม่ใช่อ๋อ ช่วยด้วย
อะไรครับเอาผ้าตกล่องให้ไปดึงหน่อยนะ
โอเค เดี๋ยว อะไรของฉันยุ่งยากมากเลยเนี่ย
โอ้โหดูฮาลุงฮาลังเหลือเกิน
โอเคค่ะ ตอนนี้ เรามาเข้าสู่ ช่วงก่อนพิธีการกันสักนิดหนึ่งกับนักร้องรับเชิญของเราท่านแรกนะคะท่านนี้ ก็ ใช้บทเพลงนี้เพื่อกราบคารวะแก่พี่น้องทุกท่านนะคะชมโชว์นี้จากผู้ใหญ่สุเมธศรีวิเชียรค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่าล้นเกล้าเผ่าไทยปรบมือต้อนรับค่ะ